If you're happy and you know it, clap your hand. If you're happy and you know it, clap your hand. If you're happy and you know and you really want to show. If you're happy and you know it, clap your hand.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมวันนี้อยู่ผมอีกแล้ว alien zone นะวันนี้เราจะมาทำการรีวิวปืนกันทุกคนปืนที่เราจะมารีวิวก็คือปืนนี้ นะผมเป็นปืนได้รับฟรี ได้รับจากไหนได้รับจากอันนี้ครับผมอันนี้เป็นที่ผมโพสต์ไว้ตรงบอร์ดชุมชนนะที่หาคนเข้ามาแล้วก็มาช่วยกันทำภารกิจนะผมทำไม่ครบก็จะได้ปืนระดับสีม่วงนะถ้าทำแบบไปเรื่อยๆที่แบบยังไม่ครบนะทุกคนก็มันจะได้ปืนตามลำดับนี้แต่พวกนี้ผมได้หมดแล้วทุกคนก็เหลือปืนนี้ที่ผมเพิ่งได้รับมาเมื่อกี้นี้เลยทุกคนก็คือขอบคุณทุกคนนะผมที่อยู่ในเนี้ยแล้วก็มาช่วยกันทำนะผมเห็นไหม8คนทั้งหมดเลยนะผมก็ทุกคนมีส่วนร่วมนะผมก็ค่อยๆเติมบางอย่างด้วยทุกคนบางทีผมก็แบบ ทำบ้าๆไปเห็นไหมไอ้หมุนวงล้อ200รอบเนี่ยอันนี้มีผมแบบส่วนใหญ่เลยนะคือแบบผมเป็นพวกสายเปิดสายสุ่มอยู่เนี่ย ทเวียงเทวทูตผมหมุนไป150อะทุกคน แล้วเหลือแค่นี้อันเดียวนะทุกคนแล้วก็เฮดเคกระดูกอะไรเงี้ยมันก็นับเหมือนกันทุกคนผมก็ อะไรเงี้ยทุกคนมันก็ช่วยๆกันทำนะแต่ละโหมดก็ช่วยๆกันทุกคนแต่ละคนมันสามัคคีแหละแล้วตอนนี้ผมเตรียมเพชรมา 1,300 เพชรเอามาทำอะไรเหรอ กูเอามาซื้อไอ้นี่ครับผมเพราะว่ามันจะหมดแล้วผมจะซื้อ ชุดครับผมแล้วก็หน้ากากของอนูบิสนะครับผมเพราะว่า ผมคิดว่าถ้ามันหมดไปน่าจะแล <laughs> ผมขอซื้อให้มันติดคลังไว้ก่อนเลยก็แล้วกันเดี๋ยวเราซื้อก่อนเลยปึ๊บโอเคซื้อสำเร็จครับแล้วก็นี่ด้วยโอเค2อย่างทุกคน มารับของกัน นี่อันนี้ก็จะเป็นพวก เซตอนูบิสนะครับเดี๋ยวเรามารับพร้อมกันให้หมดเลยปึ๊บโอเค ถาวรนะผมนี่เป็นปืนม่วงถาวรนี่ทุกคนผมได้มาแล้วโอเคเดี๋ยวลบก่อน โอเคอยู่ในโกดังนะนี่ปืนนี้เลยทุกคน เหมือนจะเป็นปืน MP5K ครับผม เดี๋ยวเราลองอัพก่อนเลย อัพแบบไม่เยอะดีกว่าผมอัพสัก ครึ่งหนึ่ง25ไป26ก็ได้อ่ะแล้วก็ บัตรผมจะเอาสักเวล9เวล8นะผมไม่ค่อยได้ใช้หรอก อัพไปเรื่อยเฉย ประมาณนี้แหละไป โอเค เดี๋ยวมาเปิดก่อนเลย นะครับผม โอเค เรื่อยๆครับตอนนี้ ปืนนี้ปืนฟรีนะผมบอกก่อนเลยแค่ทำภารกิจก็ได้แล้ว ไออีเวนต์เนี่ยมันจะหมดแล้วนะภายในวันที่10นี้แหละทุกคนแล้ววันนี้วันที่3ทุกคนมันจะถึงวันที่10แล้วอ่ะอีกนิดเดียวเองทุกคนรีบๆเก็บกันนะเดี๋ยวจะไม่ทันทุกคนเดี๋ยวใส่หน้ากากอนุบิสก่อนโอ้โห ไม่เข้าทรงผมกูเลยว่ะ เดี๋ยวหาเข้าๆก่อน ไม่มีเข้าเลยเหรอ เดี๋ยวเปิดอันนี้ก่อนก็ได้มา ทรงผมนี้อ่ะโอ้ยไม่เข้าหนักเลย <laughs> ไม่เป็นไรเราใส่ไปทุกคนถือว่าเป็นชุดใหม่นะ อันนี้มีแจ้งเตือนอะไรวะ ไม่แน่ใจอ๋ออันนี้ทุกคน skill เดี๋ยวเปิดก่อนโอเค แล้วก็เดี๋ยวใส่ปืนด้วย ใส่ในช่องนี้แล้วกันโอเค นี่ก็เป็น ปืนนะผมนี่คือ ปืนมาใหม่ชุดมาใหม่ใน <laughs> รหัสผมนะเพราะว่าไอ้ที่ผมลงทุนซื้อเนี่ยก็คือมันจะหมดอีเวนต์วันที่10พร้อมกันแล้วเนี่ยทุกคน <laughs> คือมันจะหมดเว้ยผมก็เลยต้องรีบซื้อไว้ก่อนนะเดี๋ยวมาดูเรื่อง stat กันบ้างทุกคน stat damage อยู่ที่26นะผมอัตรายิงอยู่ที่72ความแม่นยำอยู่ที่43ครับผมแล้วก็ควบคุมปืนอยู่ที่78ทะลุ18เคลื่อนไหว69ครับผม จัดว่ายิงเบาทุกคนผมคาดว่านะคาดว่ายิงหัวนัดเดียวอาจจะไม่ตายทุกคนเดี๋ยวเรามาลอง โหมดปกติก่อนทุกคน
Richman Shop เติมคุ้มเติมไวปลอดภัย 100% เติมคุ้มกว่าเติมเองแน่นอนเพียงแค่ใช้เลข UID และชื่อตัวละครเพียงแค่นั้นสำหรับการเติมครั้งแรกในบัญชีคุณนั้นได้รับโบนัสเพชรเพิ่มฟรีๆไปเลยนอกจากนี้ยังมีการเติมเกมคุ้มๆอย่างอื่นอีกมากมายที่รอให้คุณไปเลือกสรรกันเองเพียงแอดไลน์ @richmanshop อย่าลืมแอดนะเฮ้ยหรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
โอเคหาห้องเจอแล้วทุกคนเดี๋ยว เสียงเกมมันดังไว้ทุกคนขออภัยนะผมขอปิดเสียงเกมก่อนคือเมื่อกี้มันบั๊กตีนเสียงเกมแล้วล่ะ <laughs> แต่ผมไม่เอาดีกว่า โอเคไป เดี๋ยวเล่น B ดีกว่าเพราะบอทส่วนใหญ่มันจะดัน B กันใช่ปะ ไป น่าจะยิงได้เยอะ ดูทรงจะยิงหัวนัดเดียวไม่ตายนะทุกคนอันนี้ดูจากทรงนะ เอ้ยนัดหนึ่งเข้าร้อยหนึ่งเป๊ะเลยทุกคนถ้าระยะไกลนะจะนัดเดียวไม่ตายทุกคน นี่ขนาดบอทไม่มีเกาะนะ ถ้าเจอคนในแรงใส่เกาะนี่น่าจะแบบ ยากหน่อยทุกคนจริงๆน่าจะยาก เอ้ยถ้าผมวางระเบิดไว้อย่างนี้คือบอทมันจะไอ้นี่ไม่ได้ทุกคนมันจะกู้ไม่ได้ เดี๋ยวลองดู เอ้ยมันกู้ได้ทุกคนต้องวางแบบชิดๆหน่อยอะ ถึงจะกู้ไม่ได้ เป็นสูตรครับผมรอก่อน เราใช้ท่าเต้นนี้เราเต้นตรงนี้ได้นี่หว่า ท่าเต้นเราเป็นไอเนี่ย มันจะเห็นแค่ครึ่งตัวทุกคนท่าเต้นผมอะ จะโกงตรงนี้แหละแต่ก็คือมันเป็นแนวนอนทุกคนคือมันจะกว้างหน่อย คนนี่ว่า ดีนะมึงเจ็บไอสัตว์คือยิงคนอะถ้ามีเกาะเห็นไหมทุกคนเข้านัดละ20เอง เบาๆเลยทุกคนปืนเนี้ยแต่ผมแนะนำนะได้มาก็ให้เก็บสะสมดีกว่า <laughs> ไปยิงจริงคงไม่ได้ทุกคน แต่ว่าถ้าเก็บสะสมให้มันเป็นของแรอะไรเงี้ยน่าสนใจทุกคน ไป แต่ reload ไวนะผมว่า ปืนเนี้ย มันแลดู reload ไวเหลือเกิน โอ้โหยังไม่ตายด้วยไอ้ศาสตร์เป็นไง <laughs> ทุกคนมันยิงเบาเกินอ่ะเฮ้ยแต่เรื่องแรงดีดผมบอกก่อนเลยว่าไม่แทบจะไม่มีอะแทบจะนะทุกคนแทบจะไม่มีเลย เพราะว่าเดี๋ยวผมลองจะลองไอ้นี่ให้ดูทุกคนยิงแบบ คุมปืนกับไม่คุมปืนให้ดู ว่ามันแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวผมลองไม่คุมปืนนะถ้าผมไม่คุมปืนแรงดีดก็น่าจะไม่มีอยู่แล้วทุกคนเพราะว่าการควบคุมปืนของปืนนี้มันค่อนข้างสูงอะ นี่คือไม่คุมปืนทุกคนเห็นไหมแรงดีดแทบจะไม่มีเลยเดี๋ยวลองคุมดู ไม่มีแรงดีดหนักกว่าเดิม เฮ้ยแต่กระสุนมันกระจายทุกคนกระสุนมันไม่ค่อยนิ่งนะ ดูจากทรงเห็นไหมเมื่อกี้มัน กระจัดกระจายออกไปทุกคน โอ้ยแล้วไกลเข้านัดละ17ไอ้เหี้ยบ้าเปล่า โอ้ยเข้านัดละ76ไอ้ท่าน ทุกคนนั่นคือไม่นั่นคือบอทนะทุกคนคือบอทจะไม่มีเกาะทุกคน เหี้ยอะไรอ่ะเข้านัดละ76นี่ถ้าเจอคนมีเกาะและระยะไกลทุกคนก็คือน่าจะเข้านัดละ50ได้ประมาณทุกคน50คือแบบไม่ถึงครึ่งเลยมั้งนะ โอ้โห แต่นี้ผมอัพไม่เต็มด้วยแหละ มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยผมยิงมันไม่โดนเลยนี่คอเนี่ย <laughs> ยืนนิ่งๆแล้วคอยังยิงไม่โดนอีกเหรอ เกินมันต้องยิงระยะใกล้อะทุกคน และระยะใกล้ยังเบาอยู่นะปืนนี้ แหม่ มันยิงไม่ค่อยดีแหละแต่เหมาะกับการเก็บสะสมอะ <laughs> ผมว่านะก็คือได้มาสะสมอย่างเดียวทุกคนไม่ต้องไปใช้จริงหรอก <laughs> ใช้จริงผมว่าพลาดนะไปลงแรงก็คือเนี่ยที่ผมแบบไม่อยากลงแรงก็เพราะว่า ใช้ปืนนี้มันลงแรงไม่ได้ทุกคนมันยาก ฆ่าได้ก็ฆ่าได้แหละแต่น่าจะใช่สักตัวสองตัวผมไม่เก่งด้วยเลยประเด็น โอ้โหยิงเสร็จเต้นเลย เช็ดแค่ อือหือเอาไงอะ เฮ้ยเชิงมันดีว่ะ บอทตัวนี้เชิงมันดีว่ะเฮ้ย ทุกคนบอทผมเชิงมันดีจังวะ เอาเรื่องจังวะเฮ้ย <laughs> ไปเดี๋ยวเราเข้าไวดีกว่าทุกคนเพราะว่าผมรู้สึกว่าระยะไกล มันจะยิงแล้วก็สุดมันกระจายทุกคนยืนนิ่งๆเคาะก็ยังไม่โดนอะ AK นี่ยืนนิ่งๆเคาะโดนนะถึงกระสุนจะกระจายทุกคนกดค้างอะ เฮ้ยกูจะกด reload ทำไมเนี่ย โอ้ยระยะใกล้ถ้าไม่มีเกาะเข้านัดละ26ถ้ามีเกาะผมว่าเข้านัดละ20ระยะใกล้ทุกคน ประมาณ5นัดตายทุกคน วางก่อน ชึบ บีบนปะไอ้บีบนปะ ดูหลังให้แล้วกัน ไม่น่ามา โอ้โหเข้าหัวนัดเดียวยัง <laughs> ไม่ตายทุกคนเมื่อกี้เข้าหัวไปแล้วนะเฮ้ย นั่นคือเป็นบอทจะไม่ใส่เกราะอย่างที่ผมบอกทุกคนเข้าหัวนัดเดียวยังไม่ตายเลย ก็สะสม <laughs> มารีวิวให้ดูเฉยๆว่ามันเป็นยังไงสำหรับคนที่ยังไม่ได้นะทุกคนรีบๆทำนะสะสมมันดีกว่า เฮ้ยมาตัวเดียวเองเหรอบีอะ ปกติมันต้องมากันเยอะแยะแบบปลากระป๋องไม่ใช่เหรอวะ อ๋อระยะใกล้ทุกคนนี่คือแบบระยะจูบมันนัดเดียวตายทุกคนโอ้โห ถ้ามีเกาะระยะจูบผมว่านัดเดียวก็ไม่ตาย ถ้าให้ผมเดานะ จูบจูบ <laughs> คือแบบปืนมันเบาอะทุกคนไม่เป็นไร MP5 รออย่างเดียวดีกว่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเท่านั้นละ26ครับ มาเชื่อมอีกแน่เลย เอ้ยเพื่อนเรายิงได้เว้ย โอเคประมาณนี้ทุกคนได้เห็น damage ปืนที่แท้จริงแล้ว ก็ที่ผมไม่อัพขั้น15ก็คืออัพขั้น15ไปก็ยังยิงคนที่ไม่ตายอยู่ดีคือมันเบาอยู่ดีทุกคนเข้าใจไหมคือ นั่นแหละ <laughs> น่าจะรู้ถึงศักยภาพปืนนะครับผมก็เอาเป็นว่าเอามาเล่นให้ดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไงทุกคนก็ ประมาณนี้แหละ มันเป็นปืนที่เบาทุกคนต้องทำใจเรื่องนี้ก่อนแต่ว่าถ้าสะสมไว้เนี่ยผมว่าก็ดีนะถ้าสมมติแบบมันไม่กลับมาอีกแล้วก็อาจจะเป็นปืนแรงก็ได้สมมติใครจะขายรหัสทิ้งอะไรเงี้ยผมว่า มันดีเลยนะก็คือแบบอาจจะเป็นปืนแรงเพิ่มมูลค่าเพิ่มมูลค่ารหัสเราอะไรประมาณนี้ก็คลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้แล้วกันทุกคนใครชอบก็ฝากกดไลค์ใครไม่ชอบฝากกดซับนะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายจ้ะจุบูจุบู